สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำ ID เพจ ซื้อขาย PB ปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผมมีการมีเครดิตแน่นนะแล้วก็มีการโอน ID การโอนเงินนะครับผมด้วยธนาคารหรือว่า wallet นะครับผมไม่ต้องซื้อแบบ ไม่ต้องซื้อ ID ด้วยบัตรทรูนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ลองเข้ามาดูคอมเมนต์นะเครดิตนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับผมเนี่ยการซื้อขายนะฮะ ล่าสุดนะครับผมเนี่ย โดยเข้าดูเว็บข้างหน้าก็ได้ครับ ID ทั้งหมดนะครับผมของเพจNotZaTalibanนะฮะนี่ ก็เลื่อนเครดิตนะครับผม ซื้อขาย ID มาใหม่นะครับผมมาใหม่แล้วก็ ID ที่ออกนะครับผมมีการโอนนะครับผมมีการหลักฐานมีครับผมหลักฐานมีนะฮะ หลักฐานการโอนมีแน่นอนนะครับผม ปลอดภัย 100% นะนี่ ออกทุกวันครับผมเข้าออก ID เข้าแล้วก็ออกทุกวันฮะ นี่ฮะคนลาวก็ยังมาซื้อนะครับผมแค่นี้เลยครับ ปลอดภัย 100% แน่นอนครับผมเพจNotZaTalibanเลยนะฮะ เข้ามาทักถามได้นะครับผมเข้ามาทักถามได้นะฮะ เช็คเครดิตได้นะครับผม